มาที่อีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับ เป็น ไอ พี โอ ที่เข้าเทรดอีกตัวหนึ่งในวันนี้ แล้วก็เป็นตัวที่เราเลือกเป็นหุ้นเด่นด้วย เพราะว่าทาง Finansia เราเนี่ยเป็นทั้งที่ปรึกษาทางการเงิน แล้วก็เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายนะครับ ก็คือตัว SCL นะครับพี่ปุ๋ย
ใช่ค่ะ ตัว SCL เนี่ยจำหน่ายอะไหล่แท้นะคะ จริงๆเขาเกิดแล้วก็เติบโตมาจากทาง ISUZU เพราะฉะนั้นวันนี้ยอดขายอะไหล่ของเขาคือเขาขายอะไหล่แบรนด์เป็นได้รับการเป็น เอ่อ authorized distributor จากหลายๆแบรนด์ที่เป็น top top หมดเลยทั้งรถยนต์ทั้งรถกระบะนะคะ แต่ว่ารายได้หลักๆเนี่ย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มาจากอะไหล่ของ ISUZU เพราะว่าเขาเกิดแล้วก็เติบโตมาจาก ISUZU แล้วก็ผู้บริหารเนี่ยทำธุรกิจมาเกือบเกือบหกสิบ ปีแล้วนะคะ ก็เรียกว่ามีความชำนาญในธุรกิจนี้ ตัวธุรกิจของ SCL เนี่ย จะหลายคนจะเอาไปเทียบกับกลุ่ม auto แต่จะบอกว่ามันไม่เหมือนกับกลุ่ม auto ที่ list อยู่ในอยู่ใน sector ของ auto ตรงที่ว่าหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม auto เนี่ยจะเป็นหุ้นของตลาดรถที่เป็นรถที่ผลิตกันปีต่อปี เวลาเราบอกว่าสภาอุตสาหกรรมคาดการณ์ว่าปีนี้จะผลิตรถยนต์ล้านแปดล้านเก้าสองล้าน ตลาดจะเติบโตได้แค่นั้นสำหรับ sector auto ที่ listed อยู่ แต่ของ SCL เนี่ยเขาขายอะไหล่นะคะ อะไหล่มันคือรอดยอดรถยนต์ที่สะสม อย่างปีที่แล้วปีนี้มีรถเติมเข้ามาใหม่เนี่ยล้านแปดล้านเก้าสองล้านคัน แต่ที่วิ่งวิ่งอยู่ในท้องตลาดอะเฉพาะรถที่เป็นรถยนต์เนี่ยยี่สิบล้านคันนะคะ รถกระบะอีกหลายสิบล้านคัน อันเนี้ยเป็นตลาดของ SCL แล้วก็ชิ้นส่วนที่เขาผลิตก็คือผลิตอย่างที่นิกกำลังโชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็ความที่เขาเป็นเป็นเหมือนเอ่อเป็น authorized ตัว distributor ของแบรนด์ที่เป็นแบรนด์รถยนต์ค่ายต่างๆเนี่ยเอ่อส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะ แล้วก็ยอดขายกับรถที่เราวิ่งกันอยู่ในท้องถนนเนี่ยรถกระบะจะเยอะกว่ารถที่เป็นรถ passenger car นะคะ อันนี้ก็เป็นตลาดหลักของเขา แล้วก็เขาอยู่กับค่ายรถยนต์ต่างๆ มาจนเรียกว่าเขาเขาได้เข้าไปสู่ e-catalog ของแบรนด์หลักๆแบรนด์นั้น ไอ้การที่เข้าไปไปคือเขาสามารถมองเห็น e-catalog ของของแบรนด์ค่ายรถยนต์ต่างๆเนี่ยมันมีจุดจุดแข็งจุดดีตรงที่ว่าเวลาสมมุติว่านิกหรือพี่กดเนี่ยจะจะต้องการจะซื้ออะไหล่ตัวหนึ่งของรถอะแต่เราไม่รู้ว่าเออไอแบบเนี้ยมันมันของแบรนด์อะไรมันยี่ห้ออะไรถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาแล้วส่งให้กับบริษัทแค่เนี้ยบริษัทสามารถรู้ได้แล้วว่าเบอร์อะไรสีอะไรอยู่ตรงไหนอยู่กับใครอะไรยังไงนะคะอันนี้คือความสามารถในการที่เขาเข้าไปจนถึง e-catalog ของแต่ละแบรนด์ต่างๆอันนี้ ตัวนี้เป็นคนที่ได้รับเรียกว่าผลลบในช่วงของ โควิดในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาตรงที่ว่าพอมีโควิดรถต่างๆก็หยุดวิ่งรถก็ไม่ได้ต้องมีการซ่อมแล้วก็ศูนย์อะไหล่ต่างๆศูนย์อะไหล่นี่ก็เป็นลูกค้าเขานะคะแล้วก็ศูนย์อย่างเช่นคอกพิทหรือแม้กระทั่งบริษัทประกันเองก็ตามประประประกันรถยนต์เองก็ตามบางทีก็ต้องซื้อชิ้นส่วนอะไหล่เอาไปเอาไว้สต็อกเวลาลูกค้ามาเคลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นลูกค้าเขาด้วยบางศูนย์มีการปิดตัวไปในช่วงโควิดเพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้โตมากนักรายได้อะค่ะรายได้ไม่ต้องโตมากนักแต่กำไรอะโตดีโตดีตรงในการพยายามบีบลดค่าใช้จ่ายนะคะในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง จนถึงปีที่แล้วเนี่ยคือกำไร สาม ปีนี้เขาโตมาจาก ยี่สิบ ล้านจนเป็น สี่สิบ ล้านถ้าเฉลี่ยเฉลี่ยต่อปีก็โตสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าครึ่งแรกของปีนี้ค่ะกำไรลดลงไปเหลือ สิบสอง สิบสอง ล้านที่เหลือ สิบสอง ล้านนี่คือรายได้ยังพอโตได้นะคะแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายที่เตรียมตัวเข้าตลาดแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่เป็นพนักงานบางส่วนนะคะที่เตรียมขึ้นมาสำหรับรองรับในการยอดขายในอนาคตเพราะฉะนั้นกำไรในปีนี้ของปีนี้เองปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอาจจะไม่ได้โตเยอะนะคะเกือบจะแฟลตๆแต่เรามองว่าพอปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจเริ่มมากลับขับเคลื่อนดีนะคะกำไรในปีหน้าเนี่ยควรจะต้องเติบโตดีนะคะอย่างปีหน้าเนี่ยเรามองไว้ สี่สิบ ล้านจากปีนี้ที่ ยี่สิบห้า ล้านนะคะแล้วก็ปีถัดไปก็น่าจะเป็นสัก ห้าสิบ ล้านถ้าเฉลี่ยเฉลี่ยคือปีนี้อาจจะกำไรฐานต่ำหน่อยพอเอาเป็นฐานมองไปสามปีข้างหน้าเฉลี่ยต่อปีการเติบโตก็เลยกลายเป็น สี่สิบ ล้านนะคะเอ่อโทษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยต่อปีสามปีข้างหน้าส่วนราคาเป้าหมายเนี่ยเราให้ พี อี ที่ สิบหกจุดห้า เท่าอย่างที่บอกว่าเราไม่น่าจะไปเทียบกับ sector auto ที่ พี อี เขาต่ำเนื่องจากว่าเขาเป็นรถที่ผลิตกันปีต่อปีแต่สำหรับ SCL เนี่ยมันเป็นอะไหล่แล้วก็อะไหล่แท้เพราะนั้นมันคือยอดของรถที่สะสมพออีกปีหน้ามีรถผลิตมาเติมมันก็ยอดตลาดลูกค้าของเขาอ่ะมันก็จะขยายขึ้นอีกนะคะ พี อี เราก็เลย blend กันทั้ง sector auto ก็เอามา blend ด้วย sector ของกลุ่ม service ในตลาด เอ็ม เอ ไอ หรือตัวตลาด เอ็ม เอ ไอ เองเราก็เอาเข้ามาเฉลี่ยก็เลยได้ พี อี ที่ สิบหกจุดห้า เท่าราคาเป้าหมายก็เลยเป็น สองบาทหกสิบสี่ สำหรับปีหน้าค่ะ
โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ พี โอ นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ ทาง Finansia เราเป็นทั้งที่ปรึกษาทางการเงิน แล้วก็ Lead Underwriter นะครับ ราคาเป้าหมาย สองจุดหกสี่ แล้วก็ราคาจองเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างต่ำเลยใช่ไหมครับพี่ปุ๋ย ราคาจองเพียงแค่บาทห้าสิบสี่แค่นั้นเอง
ก็บาท ห้าสิบสี่ค่ะตอนเห็นพี่แกะทำราคาจองก็ตกใจว่าต่ำมากเพราะว่าเอ่อเราทำเป้าไว้ สองจุดหกสี่ นะคะแต่ว่าในตลาดเข้าใจว่าสองกว่าสอง สองจุดสาม สองจุดห้า ประมาณนี้ค่ะสองบาทกลางๆกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเทียบกับตัวราคา ไอ พี โอ นี่ก็มี upside พอสมควรนะคะแต่เป็นราคาปีหน้านะคะเป้าหมายปีหน้านะคะ
ครับผม โอเคครับ ก็เอ่อถ้าคิดเป็นถ้าคิดเป็น พี อี นี่ก็ต้องเรียกว่าราคาจองนี่ราคา <laughs> ค่อน พี อี ค่อนข้างถูกมากเลยนะพี่ผุย
ใช่ ถ้าคิดเป็น พี อี อี ปีหน้าเนี่ย เอ่อ สิบหก สตางค์อะค่ะ ก็สักไม่ถึง สิบ เท่าดีอันนี้
ใช่พี่ ใช่ครับพี่สักสิบเก้าเท่าสิบเท่าเอง
หนึ่งจุดห้าสี่ ใช่ เก้าจุดหก เท่าค่ะ
ครับผมโอเคครับอ่ะ SCL นะวันนี้เลือกมาเป็นหุ้นเด่นนะครับ